สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดู มาแชร์ครับมาแชร์ อะไรนะแนวทางเล็กๆนะครับในการ แก้ไข ปัญหาไฟดับเบื้องต้นนะครับผม สมมติว่าไฟดับนะครับเตารับใช้งานไม่ได้หลอดไฟไม่ติดเปิดไม่ติดหรือว่า อยู่ดีๆก็ดับไปตัดไปนะครับ อันดับแรกนะครับผมหาตู้ใบนี้นะครับถ้าไม่มีตู้ใบนี้อาจจะเป็นแบบคัตเอาท์หรือว่าตัวตัดไฟอะไรก็ได้ นี่นี่ครับหาแบบนี้นะครับผม นี่แล้วก็ดูขึ้นมาแบบนี้ นี่อันนี้คือสถานะ การใช้งานของมันนะครับผมคือต้องออนขึ้นข้างบนนะครับ นี่คือสถานะของมันนะครับผมอันนี้เป็นเมนนะครับผม เมนขนาดหกสิบสามแอมป์เนี่ยตัวนี้หกสิบสามแอมป์ อันนี้เป็นลูกย่อยนะครับสิบแอมป์สิบหกแอมป์ ยี่สิบแอมป์แล้วก็ สามสิบสองแอมป์นะครับผม ทีนี้จะพามาดูสถานะ off หรือว่าสถานะ ที่ไม่ปกตินะครับของมันนี่จะอยู่นี้ลักษณะนี้ นี่นี่ลักษณะนี้คือสถานะ off นะครับผม นี่ถ้าสมมุติว่าเรา อาจจะเป็นหลอดไฟหรือว่าเตารับใช้งานไม่ได้นะครับ สักจุดหนึ่งเนาะเอาจุดหนึ่ง นี่จะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ลักษณะนี้เนาะนี่นะครับจะแปลกๆ จะแปลกกว่าเพื่อนครับนี่ ลักษณะนี้ นี่ครับ แล้วก็นี่ไม่ยากนะครับ ดันขึ้นหรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้นี่จับอย่างนี้ขึ้นก็ได้ นี่แต่ดันขึ้นจะอันนั้นกว่า ดันปุ๊บ ปุ๊บนะครับดันปุ๊บแล้วก็เอามือออก นี่ดันปุ๊บแล้วก็มือออกเพราะเวลามันเด้งเกิดมันช็อตหรือว่ามัน ยังลัดวงจรอยู่มันจะเด้งปุ๊บ มือเราจะได้ไม่ ไม่ตกใจเนาะนี่ นี่ เกิดเราดันขึ้นปุ๊บเกิดมันยังช็อตอยู่มันก็เสียงดังตุ๊บ ตุ๊บแล้วก็มือออกมาได้เนาะอันนี้คือ คือแนวทางเนาะ <laughs> วิธีวิธีการออน ง่ายๆถ้าเราจับแบบนี้ปุ๊บนะครับ นี่ถ้าเราจับแบบนี้ปุ๊บเวลา ปุ๊บเนี่ยยังไงมันก็ลั่นอยู่แล้วครับข้างในถึงตัวนี้มันไม่ตกมันก็ลั่นอยู่แล้วนะครับผม นี่ก็นี่ครับมองหาตู้ลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว คัตเอาท์นะครับรุ่นเดิมก็จะเป็นคัตเอาท์ หรือว่าจะเป็นลูกเบรกเกอร์ย่อยเนาะ นะครับก็ on ขึ้นปุ๊บ นี่ถ้า on ปุ๊บใช้งานได้ก็แสดงว่าใช้งาน มันยังมันไม่ลัดวงจรเนาะก็สถานะของวงจรยังปกติไม่ได้ลัดวงจรอะไร แต่ถ้า มายกขึ้นแล้วปุ๊บ มันยังตัดอยู่เนาะถ้าเป็นเต้ารับมันยังตัดอยู่ก็ต้องไปดูว่าตัวเต้ารับของของเมนตัวเนี้ยที่มันกินเมนตัวเนี้ยไอ้ที่มันกิน ลูกย่อยของวงจรลูกเนี้ย มันมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนช็อตบ้างเนาะเราก็ไปถอด ถอด ออกให้หมดนะครับผม ปลั๊กไหนที่ใช้งานไม่ได้ที่มันเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ถอดออกให้หมดแล้วก็มา on ถ้า on ใช้ on ขึ้นปุ๊บ on ขึ้นได้เนาะเราก็ไปไล่เสียบ ทีละตัวนะครับเราเราก็จะรู้ว่าตัวไหนมันมันทำให้ตัวนี้ทิป เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่กันดูดนะครับนี่เป็นตัวธรรมดา เป็นกันลัดวงจรแล้วก็ กันกระแสเกิน นี่ถ้าเราสมมุติว่า นี่เนาะนี่ถ้าสมมุติว่าเต้ารับใช้สิบแอมป์ เราใช้ไปสิบ สิบห้าเนาะสิบห้าถึงสิบหกแอมป์ มันก็จะตัดนะครับตัดวงจรแต่ว่าบางตัวอาจจะไม่ถึงสิบห้า สิบหกอาจสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันก็ตัดแล้ว เพราะมันเกินเกินพิกัด ค่ากระแสเนี่ยของ ของตัวมันเองนะครับ ก็ผมก็อาจจะอธิบายไม่ไม่ค่อยครอบคลุมหรือว่าเข้าใจเนาะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ทักมาถามได้นะครับ หรือว่าถามสอบถามในคอมเมนต์ได้นี่ แนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าไฟดับนี่ไฟ ไม่ว่าจะเป็นเต้ารับแสงสว่างหรือว่า อะไรล่ะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาไว้ต่อกับเบรกเกอร์เงี้ยเป็นปั๊มนงปั๊มน้ำ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ ไฟดับปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นเต้ารับหรืออะไรเรามาดูตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ อันนี้คือสถานะปกติของมันนะครับนี่สถานะปกติ ต้อง on on ขึ้นทั้งหมด นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ไม่รู้เรื่องไฟฟ้าเนาะเกี่ยวกับไฟฟ้าก็อันนี้ ก็จะอาจจะสามารถช่วยได้ครับผม ครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับ ช่องช่างโต้ง Channel นะครับช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับเนื่องจาก ด้วย อะไรล่ะ ภาระงานตั้งแต่สถานการณ์โควิด เป็นต้นมาก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่างานก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวก็จะพยายามทำเป็น แนวทางการแก้ไขเนาะถ้าเป็นคลิปยาวๆเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยได้ลง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ